สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจติดตามแฟนเพจ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับกลายเป็นเพื่อนจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมกลายเป็นเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับเรามาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินขอ refund หรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันก็จะไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราว่ามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม ในทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีสองช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผม ช่องทางแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมช่องทางต่อมาจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับส่วนทางด้านล่างที่เป็นตารางนะครับผมก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผมกดเติมเงินพอ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับแล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับก็จะอยู่บริเวณ Facebook พอดีครับหาคำว่าเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับ มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับก็จะมีอ่า rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับนำลิงก์ของอ่าเพจนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจติดตามนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะครับ แกเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเพจนะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดไลค์นะครับอยู่ที่ยี่สิบยอดผู้ติดตามอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ให้เราเข้ามา copy link เพจนะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ แล้วมาเรากรอกก่อนครบแล้วก็กดส่งได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดส่งไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับหรืออยากจะดูประวัติออเดอร์นะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไปนะครับและหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่ติดต่อแอดมินทางด้านซ้ายมือนะครับผม แต่หากพบปัญหานะครับ อย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับก็มาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นๆนะครับผมมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่สองนะครับแล้วก็มาพิมพ์เลขออเดอร์ที่ช่องที่สามนะครับแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาเป็นยังไงนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับหรือถ้าเพื่อนๆสามารถแคปภาพตอนเกิดปัญหาได้ทันนะครับก็สามารถแนบไฟล์รูปภาพหรือ attach ไฟล์เข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับโดยตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดไลค์นะครับอยู่ที่ยี่สิบนะครับผู้ติดตามอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคนนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่ายังไม่ขึ้นมานะครับผมยังอยู่ที่ยี่สิบไลค์แล้วก็ยี่สิบเอ็ดผู้ติดตามอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบร้อนไปนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าหากยอดขึ้นมาช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์และผู้ติดตามขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับที่มียอดไลค์และผู้ติดตามอยู่ประมาณยี่สิบคนนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นยอดไลค์หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับแล้วก็ผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับยอดสองยอดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมใจดีชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ